ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วันอังคารที่ สี่ ตุลาคมนะก็เอาผลบอลเมื่อคืนก่อน ผลบอลเมื่อคืนก็ต่อชะตาไปได้อีกนะสำหรับแบรนแดน ร็อดเจอร์นะเมื่อคืนก็เอาชนะ Nottingham Forest ไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์นะทางฝั่งเลสเตอร์ต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะผมให้ต่อเลสเตอร์ไปก็พอขยับมาเล่นบอลต่อก็กินไปนะสำหรับเลสเตอร์เมื่อคืนกินเต็ม สี่ศูนย์ นะก็อย่างที่ผมบอกเนาะเลสเตอร์เกมรุกไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะแต่ว่าเกมรับเนี่ยมีปัญหาแต่ว่าเกมรับเนี่ยถ้าขันแน่นๆ ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนี่ยผมว่าด้วยตัวด้วยผู้จัดการทีมเนี่ยเลสเตอร์อยู่รอดในพรีเมียร์ลีกสบายๆเนาะแต่ก็ต้องไปทำการบ้านเยอะในเกมรับของเลสเตอร์แต่เมื่อคืนก็ทำได้ดีเนาะแล้วก็ชนะไป clean sheet เลยนะ สี่ ประตูต่อศูนย์ก็มี สาม แต้มขึ้นมานะมี สี่ แต้มเท่ากับ Nottingham Forest แล้วแต่ลูกได้เสียน่าจะเป็นรอง Forest อยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็อยู่ที่ สิบเก้า ยี่สิบ นี่แหละแต่ก็มีแต้มเท่ากับทาง Forest และไม่ห่างแล้วก็เลสเตอร์ก็น่าจะทรงดีต่อไปเรื่อยๆเนาะเอาใจช่วยอยู่นะทีมของคนไทยอ่ะมาถึงคิวของฟุตบอลวันนี้ฟุตบอลวันนี้เป็นช่วงกลางสัปดาห์นะอังคารพุธพฤหัสนี่ก็จะเป็นช่วงฟุตบอลยุโรปนะวันนี้เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะวันนี้เลือกคู่นี้มาเป็นคู่เอกเลยนะเป็นอินเตอร์มิลานเจอกับบาร์เซโลนาคู่นี้อยู่ใน Group of Death นะกรุ๊ปที่มีบาร์ซ่าอินเตอร์วิกตอเรียพิลเซนและก็ทางไบเยิร์นมิวนิกเนาะวันนี้เตะกันเวลาตีสองนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ กันบ้าง อินเตอร์เจอกับบาร์ซ่าวันนี้นะที่อินเตอร์มิลานนะสนามจูเซปเป้แมสซาซานซีโร่นะอุณหภูมิ สิบแปด องศาก็ไม่มีปัญหานะก็สบายๆนะสำหรับยุโรปตอนนี้ก็เข้าสู่ในช่วงสบายๆแล้วละไม่ร้อนด้วยนะแล้วก็อีกอย่างเกมนี้เป็นเกมดึกด้วยนะเกมสอง ทุ่มบ้านเขาเนาะก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องอากาศเนาะมาดู head to head กันหน่อย head to head คู่นี้เจอกันปี สองพันสิบ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นั้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดนะสถิติ หก แมตช์นี่เป็นบาร์ซ่าชนะได้ สี่ เสมอ หนึ่ง แล้วก็อินเตอร์ชนะ หนึ่ง นะเจอกันนัดล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็เป็นทางฝั่งบาร์ซ่าชนะไปได้ สองหนึ่ง ทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยเนาะแล้วก็มีที่อินเตอร์ชนะก็นู่นเลยต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบ นู่นละอินเตอร์ชนะ สามหนึ่ง แต่หลังจากนั้น มานี่บาร์ซ่าไม่แพ้อินเตอร์เลยเป็นชนะซะสี่แล้วก็เสมอหนึ่ง Head to Head เหนือกว่ากันเยอะเลยนะสำหรับบาร์ซ่ากับอินเตอร์บาร์ซ่าชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็อินเตอร์ชนะหนึ่งในหกแมตช์ล่าสุดที่เจอกัน มาดูตารางคะแนนกลุ่มนี้กันหน่อย กลุ่มนี้ก็ยังว่านะเป็น group of death ของทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้เนาะบาเยิร์นเก็บชัยชนะได้สองนัดแรกเลยนะ แล้วก็เป็นชัยชนะจากบาร์ซ่า แล้วก็อินเตอร์มิลานนะ ก็เก็บชัยชนะ กับทีมแข่งได้หมดนะสำหรับบาเยิร์นนะ แล้ววันนี้บาเยิร์นไปเจอทีมอ่อนหน่อยนะวิกตอเรียพิลเซนก็น่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่มีปัญหาบาเยิร์นก็น่าจะดูแล้วน่าจะลอยลำนะ เพราะสามนัดแรกชนะหมดนี่ก็น่าจะลอยลำนะ ส่วนบาร์ซ่ากับอินเตอร์นี่อยู่ที่สองกับที่สามนะ ทางบาร์ซ่ามีประตูได้เสียดีกว่านะ แต้มเท่ากันนะ มีสามแต้มเท่ากัน ชนะหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดก็ไปชนะวิกตอเรียพิลเซนทั้งคู่นะ แล้วก็ไปแพ้บาเยิร์นทั้งคู่ก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง แต่ว่าแต่ลูกได้เสียบาร์ซ่าดีกว่านะ บาร์ซ่ายิงพิลเซนไปเยอะนะ บาร์ซ่านี่ตอนนี้บวกสองเนาะ ทางอินเตอร์บวกศูนย์ก็เป็นทางฝั่งอินเตอร์อยู่ที่สามนะ มีโอกาสหลุดไปเล่นทางฝั่งยูโรปาลีกอยู่นะ ก็ต้องขับเคี่ยวกันละอินเตอร์กับบาร์ซ่านะ ที่หนึ่งน่าจะเป็นบาเยิร์นแน่นอนแล้วล่ะ กลุ่มนี้เนาะ ที่สองก็ต้องมาลุ้นกันระหว่างบาร์ซ่ากับอินเตอร์ มาดูฟอร์มหกแมตช์หลังสุดของทั้งสองทีมกัน เริ่มจากทางฝั่งอินเตอร์มิลานก่อน อินเตอร์มิลานไม่ดีนะ สองแมตช์หลังสุดนี้แพ้มารวดเลยนะ แพ้ทางอูดิเนเซ่แล้วก็แพ้ทางโรม่านะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือแพ้ทางโรม่าไปสองประตูต่อหนึ่งเล่นในบ้านด้วยนะ ก็ในหกแมตช์หลังสุดนี่อินเตอร์แพ้ไปถึงสี่เลยอะนะ แพ้ เอ ซี มิลาน แพ้บาเยิร์น แล้วก็มาแพ้อูดิเนเซ่ แล้วก็มาแพ้โรม่า ชนะได้สองนัดนะ ก็ชนะวิกตอเรียพิลเซนได้ สองศูนย์ แล้วก็มีชนะโตริโน่ได้ หนึ่งศูนย์ นะ จุ๋มจิ๋มนะ เกมรุกก็น่าจะมีปัญหาเยอะเลยล่ะนะ ทางของฝั่งอินเตอร์มิลาน เกมรับก็เสียประตูให้กับอูดิเนเซ่ทั้งสามลูกนะ แล้วก็โรม่าสองลูก สองนัดหลังสุดนี่โดนไปห้าประตูเลยสำหรับอินเตอร์มิลานไม่ค่อยดีฟอร์มหลังๆนี่นะ ส่วนทางบาร์ซ่า บาร์ซ่าฟอร์มสวนทางกันนะ บาร์ซ่านี่ชนะห้าแพ้หนึ่งในหกแมตช์หลังสุดนะ แพ้หนึ่งก็คือแพ้บาเยิร์นนะ แต่ว่าที่เหลือนี่เก็บชัยชนะได้หมดนะ ชนะเซบีย่า สามศูนย์ ชนะพิลเซ่น ห้าหนึ่ง ชนะกาดิส สี่ศูนย์ ชนะเอลเช่ สามศูนย์ และนัดล่าสุดอาจจะฝืดๆไปนิดนึงนะ ชนะริวมาโยก้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เข้าใจได้แหละนะว่าอาจจะพักตัวมาเน้นในนัดนี้นะ เพราะว่านัดนี้ถ้าสมมุติชนะอินเตอร์ได้ก็น่าจะได้เปรียบอินเตอร์แหละ เพราะว่ายังไงแต้มก็ทางบาร์ซ่าเนี่ยตามไอ้ทางไบเยิร์นมิวนิกน่าจะยากอยู่นะ แต่ก็ยังมีโอกาสแหละ แต่ว่าถ้าเก็บอินเตอร์ได้นัดนี้ก็น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าพักตัวด้วยนะ เจอกับริวมายอร์กาอ่ะมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน ค่าเฉลี่ยประตูได้เสียมิลานนี่สิบเกมนะ ยิงได้สิบหกเสียสิบห้าก็ กลางๆนะก็ธรรมดานะยิงได้ หนึ่งจุดหก แล้วก็เสีย หนึ่งจุดห้า ตอนนั้น ส่วนบาร์ซ่าก็เกมรุกเกมรับกลับมาแล้วนะ เก้า นัดยิงไป ยี่สิบสี่ ประตู แล้วก็เสียแค่ สี่ ประตู ค่าเฉลี่ยก็เห็นชัดเจนเลยว่า บาร์ซ่าดีกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับเนาะ ไปดูตัวผู้เล่นกัน มาเริ่มจากตัวเจ็บตัวแบนก่อนทั้งฝั่งอินเตอร์มิลานมี สอง ตัวที่ชัวร์ๆลงสนามไม่ได้เลยก็คือลูกากูกับโบรโซวิชนะตรงกลางก็ไม่มีตัวเจ็บนะแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีลาตูโรมาติเนสที่ยังไม่ค่อยฟิตอีกคนหนึ่งก็น่าจะมีปัญหาละในเกมรุกนะเพราะ ตอนนี้น่าจะเหลือเอดินเชโก้ตัวเดียวนะแล้วก็ลูกากูก็เจ็บนะลาตูโรมาติเนสก็ยังไม่แน่ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าส่วนทางฝั่งบาร์ซ่านี่ก็เจ็บเยอะเหมือนกันนะชูกุนเด้เมมฟิสเดปายแฟรงกี้เดยองเฮกเตอร์เบเยรินแล้วก็อาราโยนะก็จะเป็นกองหลังสักสามตัวเลยนะหน้าหนึ่งตัวแล้วก็กลางหนึ่งตัวนะก็ไอ้พวกนี้คือเจ็บลงสนามไม่ได้แต่โชคดีนะทางบาร์ซ่านี่มีขุมกำลังตัวสำรองที่ค่อนข้างดีแล้วก็ทดแทนกันได้เดี๋ยวไปดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงกัน มาเริ่มทางฝั่งอินเตอร์เจ้าบ้านก่อนโกเป็นโอนาน่านะลงแทนฮันดานาวิดนะเซนเตอร์สามตัวเป็นบาสโซนี่อาเคอร์บี้แล้วก็มิลานสกินเนียมิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวเป็นบาเรล่าอัสลานี่แล้วก็คานาโลกลู ทางฝั่งซ้ายเป็นกูเส้นทางฝั่งขวาเป็นดุมฟลายนะข้างหน้าเป้าก็เป็นเอดินเซโก้ที่ไม่เจ็บนะแล้วก็ต้องเข็นลาตูโรมาติเนสลงมานะเพราะว่าทางไอทางลูกากูยังไม่หายเจ็บนะก็เป็นเชโก้กับลาตูโรมาติเนสไปก่อน สาม ห้า สอง เนาะส่วนทางบาซ่า สี่ สาม สาม นะโกเป็นมาร์คอังเดเตสเตเกนนะเซนเตอร์แบ็กสองตัวใช้เป็นกาเซียกับคริสเซนเซนทางฝั่งขวาเป็นบาลเด้นะทางฝั่งซ้ายเป็นมาร์กอสอลองโซมิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวเป็นไซโจบุสเกตกับเคสซี่แล้วก็เปดรีนะข้างหน้าสามตัวเป็น เดมเบเล่ลาฟินยาแล้วก็ยืนหน้าเป้าเป็นเลวานดอฟสกี้นะก็ ถือว่าชุด ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะสำหรับของบาซ่าแต่ก็ดูแล้ว ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับบาซ่าเดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้ให้ทีมเยือนบาซ่ามาต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่สามลูกเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ยไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือนบาร์เซโลนานะไปเยือนก็จริงแต่ดูแล้วนะมันน่าจะได้เปรียบทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่หลายขุมเลยล่ะนะเพราะว่าผมพูดเอียงๆมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าชอบบาร์ซ่ามากกว่านะเพราะอินเตอร์เนี่ยดูฟอร์มล่าสุดนะหกแมตช์ล่าสุดนี้แพ้ไปถึงสี่เลยนะไม่ใช่แบบเสมอไม่ใช่แบบอะไรนะถึงขั้นแพ้เลยนะสี่นัดแล้วก็ชนะได้สองนัดชนะโตริโน่อย่างเงี้ยชนะแบบวิกตอเรียพิลเซ่นอย่างเงี้ยก็คือชนะแบบทีมที่น่าจะเอาชนะได้นะแต่เจอทีมใหญ่เจอทีมแข็งๆนี่ทางฝั่งอินเตอร์ไปไม่เป็นนะฤดูกาลนี้ ฤดูกาลนี้อินเตอร์เล่นในบ้านก็ไม่ค่อยดีด้วยนะสองนัดหลังสุดนี่ก็แพ้มาทั้งคู่นะเล่นในบ้านนะก็แพ้ทาง โรม่าในเกมล่าสุดแล้วก็มีแพ้ทางบาเยิร์นนะก็เล่นในบ้านก็ไม่ค่อยดีนะตัวก็กระพ้องกระแพร่งอ่ะในแดนหน้านี่ตอนนี้เหลือเอดินเชโก้ตัวเดียวนะที่ฟิตลงสนามนะลูกากูกับไอทางลาตูโรมาติเนสก็ไม่ฟิตนะลูกากูนี่หมดสิทธิ์ลงสนามแน่นอนลาตูโรมาติเนสก็ต้องดูอีกทีว่าจะได้ลงหรือเปล่าเกมรุกที่มีปัญหาอยู่แล้วตัวก็เจ็บไปอีกก็น่าจะยากแหละและเกมรับของบาร์ซ่าในฤดูกาลนี้ดีขึ้นเยอะด้วยนะ เก้า นัดเสียไปแค่ สี่ ประตูเองก็ถือว่าเกมรับดีขึ้นเยอะเลยและเกมรุกนี่ได้เลวานมาจบสกอร์อาจจะไม่เปรี้ยงป้างเท่าไอ้ฮาแลนด์นะแต่ว่าเลวานก็ไว้ใจได้เสมอนะในบอลลีกแล้วก็บอลยุโรปนะวันนี้ราคามาครึ่งควบลูกผมว่าบาร์ซ่าน่าจะเบียดเอาชนะได้นะอย่างน้อยหนึ่งลูกนะ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง นะน่าจะบุกมาเอาชนะได้เลยล่ะนะสำหรับบาร์ซ่านะ แล้วอีกอย่างในตารางคะแนนในกลุ่มเนี้ยถ้าบาร์ซ่าชนะนัดนี้ได้เนี่ยบาร์ซ่าจะได้เปรียบอินเตอร์ค่อนข้างมากเลยนะเพราะว่าอินเตอร์นี่ก็จะหลุดไปเป็นที่สามแล้วก็ห่างกันสามคะแนนเนี่ยส่วนที่หนึ่งไม่ต้องคิดอะไรมากนะผมว่าน่าจะเป็นไบเยิร์นมิวนิกน่าจะได้เข้าที่สองที่สามถ้าบาร์ซ่าเก็บชัยชนะนัดนี้ได้นะก็น่าจะได้เปรียบอินเตอร์เยอะเลยนะก็วันนี้บาร์ซ่าน่าจะเอาจังหวะที่อินเตอร์นี่กำลังแกว่งๆนะน่าจะบุกมาเอาชนะได้นะสำหรับบาร์เซโลนาในวันนี้วันนี้ราคาบาร์ซ่ามาเยือนนะต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้ต่อไปทางบาร์เซโลนา สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัว แอทด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้งสามแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมดเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ